สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 12 เดือน 10 ปี 2568 นะคะสำหรับคลิปนี้รู้ทันก่อนเทรดก็จะมาตอบคำถามของเพื่อนที่เม้นมาถามในคลิปเมื่อวานนะคะ ที่ถามว่าสิ้นปีนี้ XRP ได้อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ จากคำถามนี้ถ้าหากว่าให้เราตีความหมายเนาะก็น่าจะถามว่า XRP อ่ะมันจะลงมาถึงที่เท่าไหร่หรือเปล่าคะเพราะว่าถ้าหากว่าคุณดูกราฟเป็นเนาะตอนนี้คุณจะเห็นว่ามันยังเป็นขาลงอยู่ ขาลงใน sideway นะคะ ถ้าหากว่าคุณตีกรอบดูนะคะ ถ้าหากว่าคุณตีกรอบของกราฟดูนะคะ ถ้าดูเป็นจะเห็นว่าช่วงนี้ค่ะเขาวิ่งเป็น sideway เราจะเห็นว่าใน time frame ของ day อะค่ะ แนวรับเขาอยู่ตรงนี้เนาะลงมารับได้ 2 จุดตรงนี้นะคะ เป็นเนื้อเทียนเนาะแล้วก็แนวต้านอยู่ข้างบน แล้วตอนนี้จะเห็นว่ากราฟมันวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้กราฟยังไม่เลือกทางนะคะ ว่าเขาจะไปทางไหนเนาะจะขึ้นหรือจะลง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตอนนี้ มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ในสิ้นปี ซึ่งมันเป็นเรื่องของอนาคต เราก็ไม่สามารถตอบได้เป็นตัวเลขที่เป๊ะๆว่าเขาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนนี้กราฟเป็น sideway เขาไม่ได้เลือกที่จะขึ้นหรือว่าจะลงทะลุกรอบตรงนี้ลงมา แต่ถ้าหากว่าให้เราตอบตามข้อมูลทางเทคนิค แล้วก็จากการวิ่งของกราฟนะคะ ถ้าเราอ่านกราฟไม่ผิดตรงนี้เป็นคลื่นที่ 3 แล้วก็ตอนนี้เขาย่อลงมาทำคลื่นที่ 4 หรือว่าเป็นการพักตัวนั่นเอง ซึ่งคลื่นที่4อะค่ะ มันก็จะอยู่ประมาณในช่วงกรอบสีชมพูเข้มตรงนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้ค่ะในอดีตเขาก็เคยทิ้งไส้ลงมาทะลุกรอบตรงนี้ลงมาแล้วนะคะ แล้วก็เด้งกลับไปทันทีเลย แล้วปัจจุบันนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เขาลงมาเก็บ FVG ของ Time Frame Week เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะเขาก็ยังลงมาอยู่ ตอนนี้กราฟยังไม่หยุดไหลนะคะ ยังลงมาเรื่อยๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าให้เราคาดการณ์โดยประมาณนะคะ ก็คือถ้าสมมุติเนาะว่าเขาเป็นคลื่น4จริงๆอะค่ะ เขาก็อาจจะมาหยุด ถ้าสมมติว่าเขาหลุดแนวต้านตรงนี้เนาะขอโทษทีหลุดแนวรับตรงนี้เนาะ ถ้าเขาหลุดแนวรับของเส้นดำตรงนี้ลงมาได้น่ะ เขาก็อาจจะมาถึงตรงที่ 50 กว่านี้ได้เลย เพราะอะไรตรงเนี้ยถ้าเป็น time frame day นะคะ เราจะเห็นว่าทางซ้ายมือเนี่ยเขามีลักษณะการ sideway พักตัวอยู่ตรงนี้ ก็คือกลายจากที่เป็นแนวต้านน่ะ ก็จะกลายเป็นแนวรับใหม่ของเขานั่นเองใน time frame day นะคะ ประกอบกับตอนนี้มีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะในคลิปเมื่อวานที่บอกว่าตอนนี้คือน่ากลัวน่าห่วงก็ตรงที่ว่าใน time frame day อะค่ะเขาหลุดเส้น MA 200 ตรงนี้ลงมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะมันก็เป็นไปได้ถ้าหากว่าเขาหลุดไอ้ตัวแนวรับตรงนี้ค่ะมาได้ก็สามารถที่จะลงมาข้างล่างตรงนี้ได้เนาะก็คือเป้าใกล้ๆเอาง่ายๆเลยเป้าใกล้ๆตอนเนี้ยถ้าเขาวิ่งในกรอบก็จะอยู่ประมาณ 63 แต่ถ้าเขาหลุด 63 ลงมาได้นะคะ เป้าต่อไปอะค่ะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 50 51 ตรงนี้นะคะ อยู่ในกรอบนี้ก่อน เพราะฉะนั้นนะคะเราก็คงต้องเฝ้าดูต่อไป สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้นะคะ ก็อย่าถ้าหากว่าใครไม่มั่นใจเนาะแบบยังอยากได้ราคาดีๆอะค่ะ ก็ต้องรอจนกว่าแท่งเทียนเขาจะหยุดแล้วมีสัญญาณกลับตัวขึ้นไป ซึ่งตรงนี้ค่ะก็คงจะต้องไปดูในเรื่องความรู้ของเรื่องของการกลับตัวของแท่งเทียนด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครเล่นแล้วรู้สึกว่าฉันเสียดายกำไรตรงนี้นะคะ คุณก็คงจะต้องไปดูในเรื่องของการนับคลื่นนับ Elliott ก่อนนะคะ แต่ทีนี้นะคะถ้าหากว่าเขาหลุดตรงนี้มาได้จริงๆ อย่างที่เราเคยบอกเนาะเราไปดูใน Time Frame สัปดาห์เราไปดูใน Time Frame สัปดาห์นะคะ ถ้าไปดูใน Time Frame สัปดาห์อย่างที่เราบอกค่ะ ถ้าเขาหลุดแนวรับตรงนี้ลงมาได้อะถ้าเรามองมาทางซ้ายมือค่ะ มันคือ Clean Traffic ทั้งหมดเลยนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็มีโอกาสที่เขาอาจจะหลุดลงมาถึงตรงข้างล่าง 51 นี้ได้ หรือว่าจะลงมาเก็บตรงที่เขาเรียกว่าส่วนที่เขาลืมไว้ข้างล่างอีกก็ยังได้นะ ตรงนี้มันเป็นไปได้หมดนะคะ ตอนนี้ ด้วยสถานการณ์ข่าวที่ส่งเสริมกันอีกนะคะในความกลัวในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเรามองตามกราฟนะคะ ก็คือมันก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าใครอ่านคลื่นเป็นนะคะ เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 ทุกตลาดนะคะ มักจะมีเจ้าอยู่เสมอ ยิ่งถ้าเจ้าเขารู้ขึ้นว่าถึงตรงนี้เขาซื้อตั้งแต่ข้างล่างเขาซื้อสะสมมาตั้งแต่ข้างล่างได้นะคะ จะเห็นว่าเขาสะสมมานานมาก แล้วก็ระเบิดขึ้นไปเป็นคลื่นที่ 3 แน่นอนเป็นคลื่นที่3เนี่ย โดยมากอะทุกคนถ้าหาเจอคลื่นที่3เนี่ยค่ะเขามักจะเล่นกันคลื่นนี้เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ขายไปราคามันก็จะลงมาแบบนี้ เมื่อเขาขายกันตรงนี้ค่ะ เจ้าใหญ่ ๆ หรือว่าตัวใหญ่ ๆเขารู้ขึ้นเขาขายได้ราคาดีแล้วอะค่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาอะจะต้องลงมาซื้อหรือว่าลงมาเก็บของข้างล่างอีก มันก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าสมมติว่าคนที่เข้าเล่นโดยที่แบบอาจจะไม่มีความรู้หรือว่าไม่ได้เก่งในเรื่องของเทคนิคอะค่ะ คุณมั่นใจในตัวนี้ คุณอาจจะ DCA แล้วก็เก็บไว้ขายในอนาคตข้างหน้า ถ้าสมมติว่าคุณมั่นใจจริงๆนะคะ แล้วเงินคุณเย็นพอ หน้าที่ของคุณตอนนี้ค่ะ ก็คือรอให้มันย่อลงมาแล้วก็ซื้อขึ้นไปต่อ ถ้าคุณไม่มีความรู้เลยก็อาจจะเอาราคาที่คุณพอใจก็ได้ แต่ถ้าคุณมีความรู้ในเรื่องของแท่งเทียน หรือว่าในเรื่องของการนับคลื่น คุณก็รอให้มาถึงก่อนแล้วค่อย ซื้อแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่นะคะ แต่ในกรณีของคนที่แบบว่าเอ้ยมองเห็นกราฟมันขึ้นไปแบบนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วรู้สึกว่าเสียดายนะคะ เสียดายกำไรที่ต้องสูญเสียไปขึ้นๆลงๆแบบนี้ค่ะ คุณก็อาจจะต้องไปเรียนรู้ในเรื่องอย่างอื่น ในเรื่องเทคนิคอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อที่คุณจะสามารถรักษากำไรในช่วงที่มันขึ้นไปแล้วก็มันกลับลงมาแบบนี้ แล้วซื้อขึ้นไปใหม่ ซึ่งมันจะทำให้คุณสามารถทำกำไรในช่วงนี้ได้นะคะ ก็หวังว่าคำตอบนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนที่ถามเข้ามานะคะ